เห็นตรงนี้ในวิหารหลังเก่าแห่งนี้นะครับมีเกศเก่าหลวงพ่อโตอยู่
ครับ
สร้างมาจากไม้สัก
อ่าฮะ
ซึ่งน่าจะหักพังทลายลงมา
พังทลายครับ
เป็นเหมือนเกศไม้สักที่อยู่บริเวณตรงเศียร
สูงสุดเลย
สูงสุดเลย
อ่าและ
หักลงมาเนื่องจากอะไรครับฟ้าฝนออกาเวลา
ด้วยกาลเวลาครับ กาลเวลาเป็นร้อยปีครับล่วงลงมา
ตามที่บอกคือสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยพระของท่านวัตถุของท่านซึ่งเป็นหนึ่งในเบญจภาคี
ฮะ
นั่นคือพระสมเด็จนั่นเอง
ถูกต้องครับ
เรียกว่าเป็นจักรพรรดิของพระก็ว่าได้
อ่าฮะ
ในการสร้างพระของสมเด็จนะครับท่านเอาแบบมาจากไหนหรือเอาพิมพ์มาจากไหนหรือเอาตำรับตำรามาจากไหนครับ
แบบนี้ท่านก็เอาพิมพ์มาจากครูบาอาจารย์ท่านสมัยก่อนที่ท่านอยู่ วัดอินทร์บางขุนพรหม
ครับ
ตอนนั้นท่านก็เป็นลูกศิษย์สังฆราชสุขไก่เถื่อน
ครับ
สังฆราชสุขไก่เถื่อนนี่ก็สร้างพวกวัดพับนะสมเด็จวัดพับต่างๆท่านก็จะเอาแบบเอารูปตรงนั้นนั่นแหละมาทำเป็นรูปแบบแล้วตอนนั้นท่านเป็นสมเด็จแล้วเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาท่านที่อยู่ในสำนักสำนักพระราชวังก็เหมือนอยู่ในกรมศิลป์อะไรเนี่ยก็จะแกะพิมพ์มาให้
ครับ อือฮึ อ๋อ
แต่ก่อนจะแกะพิมพ์สมัยก่อนก็คงจะเป็นพิมพ์โบราณโบราณแกะกันเองและตอนหลังเนี่ยคงจะเป็นฝีมือช่างหลวง
ครับ ครับ อืม
พระถึงออกมาสวยเป็นชั้นเป็นอะไร
อ่า
ก็คือทางกรมศิลป์หรือว่าทางสำนักพระราชวังก็อาจจะแกะแบบมาให้
อ่าแล้วก็คือแน่นอนครับพระเครื่องของสมเด็จครอบคลุมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยเหนียว
ครับ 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 ครับพูดกันแบบภาษาชาวบ้านพระสมเด็จไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศไชโยทำไมราคาเป็นล้านทำไมหลายสิบล้านบางองค์เป็นร้อยล้านผมถามกับท่านตรงๆแบบเปิดใจถ้าท่านมีเงินท่านเช่าไหมครับ
ถ้าเป็นผมนะมีเงินนะผมเช่า
อ่า อ่า อ่าท่านก็เช่า
ใช่
ผมก็เช่า
อ่า
ที่เช่าเพราะอะไรเพราะมันเห็นพุทธคุณไงหลายคนเห็นประสบการณ์หลายคนเห็นอะไรว่ามันของจริงเนี่ย เจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน
ครับ
มันผ่านสายตาตรงนี้มา
ยุคนั้นนะไม่ได้มีเซียนพระหรือว่าอะไรในการปั่นกันเองไม่มีเขามีแบบปากต่อปากแล้วก็ประสบการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีครับไม่มี ปากต่อปากแล้วต้องเห็นกันจริงๆ
ใช่ใช่จนทำให้สมเด็จพระยานโตเนี่ยมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้เอ่อนี่เป็นเรื่องราวแค่บางส่วนเท่านั้นเองเนาะจุดเริ่มต้นของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีเพราะท่านเนี่ยเกิดที่นี่นะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะให้พี่ต้อยพาไปชมตรงที่กุฏิที่สมเด็จเนี่ยจำวัดหน่อยได้ไหมครับ
ครับ ครับ อ่า อ่าได้ได้ได้
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกุฏิหลังเดิมกันครับ
ได้ได้ครับ